ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวฟิล์มฟ้าใสเซรามิกนะครับผม ตัวนี้เป็นยี่ห้อ AJFilm นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นตัวท็อปสุดเลยครับ ในแบรนด์ของ AJFilm ก็ป้องกันรังสี UV ได้ 99% นะครับ แล้วก็ป้องกันความร้อนจากแสงแดดอินฟราเรดได้ 99% นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับของทางร้าน ก็แบบสายซิ่งครับ ฟ้าใสเซรามิก สวยๆกันเลยครับผม เดี๋ยวผมจะวัดค่าความร้อนให้ดูนะครับ ด้านในก็สว่างอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันเป็นฟิล์มใส นี่จะเป็นเครื่องวัดความร้อนนะครับ ตัวแรกจะเป็นค่าแสงส่องผ่านนะครับ ตัวกลางก็จะเป็นพวก UV ป้องกัน UV แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นป้องกันความร้อนจากแสงอินฟราเรดนะครับ แล้วก็เสียบกันเข้าไปเลย นี่ครับ แสงส่องผ่านได้ 53% นะครับ ป้องกัน UV ได้ 99% นะครับ แล้วก็ป้องกันรังสีอินฟราเรดความร้อนนะครับ ได้ 99.7 นะครับ คือความกันได้จริงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับผม สวยๆเลยครับผม ท่านใดสนใจก็ทักเพจทางร้านได้เลยนะครับ